ครับก็ขอสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในช่ององค์ชายสเตชันนะครับฮะในช่อง YouTube องค์ชายสเตชัน นะครับ วันนี้เราก็พา เอฟ ซี มาอยู่กันที่วัดนาโคก
โดยเฉพาะที่เราทราบกัน
มาชมมาดูเครื่องเสียงกลางแจ้ง ฮะ
ไม่ได้เฉพาะ
วันนี้ก็สองทีมงานครับ สุขใจอินเตอร์ ศิษย์อาจารย์โย่งกับวัชรินทร์นะครับ วัชรินทร์ระบบเสียงก็เป็นของเวอร์เทส
ไม่เฉพาะ
ตอนนี้เราก็พาชมกับ สุขใจอินเตอร์ก่อนศิษย์อาจารย์โย่ง
แล้วว่า
และนี่ก็คือ อุปกรณ์ทั้งหมดนะฮะ ที่ ลงกันที่วัดนาโคกวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลำโพงเบสหรือว่า horn นะครับ
กราบขอพรหลวงพ่อสำริด
วันนี้ก็ลำโพงเบสด้วยกันสองร้อยสี่สิบดอกนะครับ
ทุกท่านทุก
horn ก็รู้สึกจะเป็น สี่โหลนะฮะสี่โหล
ก็คือเครื่องเสียงของภาพยนตร์
วันนี้ก็เป็นแฟน เอฟ ซี หนังกลางแปลงด้วยกันนะฮะก็เตรียมตัวรับแรงปะทะได้เลยครับฮะคิดว่าสะใจแน่นอนวันนี้ เดี๋ยวเราพามาดู อ่า
ถ้าไม่ได้อยู่ชม
ฮอนก่อนนะฮะว่าใช้ตูดของอะไรนะครับ
นะครับภายในวิหาร นะครับเมื่อไปชมแล้วเนี่ยความปรารถนาของท่าน บอกไว้ว่า ที่สำคัญ
ครับสำหรับ horn ก็ฮะเป็นใช้ของ อ่า standard ทั้งหมดนะครับ เป็น standard ทั้งหมด
ศักดิ์สิทธิ์องค์ใดองค์หนึ่งก็ตาม
แรงสั่งได้ครับ แรงสั่งได้
เราไหว้พระ
standard
องค์แรกหรือยังนะครับใน ของเครื่องบูชาสักการะนั้น ได้มีเครื่องหมายของคนดี เครื่องหมายของคนคุณบิดาในการที่ จะได้แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อต่อแม่
ตอนนี้ทีมงานของสุขใจอินเตอร์ก็กำลังติดตั้งอุปกรณ์ป้ายไฟอยู่ครับ ติดตั้งอุปกรณ์ป้ายไฟ
น้อยจะร้อยจะยี่สิบไม่เป็นไรเรามาต่อเรามาเติมเรามาเติม เรามาสร้าง
ตอนนี้เรามาดูด้านหลังกันบ้างครับด้านหลังของ ตู้ลำโพงซับเบส ครับ นี่ฮะนี่คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังของตู้ลำโพงซับเบสของสุขใจอินเตอร์
กราบขอพรองค์หลวงพ่อสำริดแล้ว นะครับนะจะทำบุญถวายสังฆทานนะครับทางด้านหน้านี้ นะครับชุดสังฆทานนั้นไม่ รู้รับทราบ ได้ร่วมอนุโมทนาสาธุการดลบันดาลความเป็นสิริมงคล สูงสุดให้กับทุกท่านทุกครอบครัวนะครับก็ขออนุโมทนานะครับ จากท่านที่ร่วมต่อแบงค์แปลงไฟต่อพระบาทสายสว่าง นะครับหลายกองบุญ ของวัดนาโคก นะครับไม่ว่าจะเป็นกองบุญในส่วนของสังฆทาน หรือว่าจะเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาร่วมเป็นเจ้าภาพจัดงานพิธีให้กับคนยากจน
และนี่ก็คือขุมพลังนะครับขุมพลังของสุขใจอินเตอร์ นะครับ อ่าเป็นเพอร์เวอร์ของสุขใจอินเตอร์ นะครับ วันนี้ก็จัดกันมาเต็มเลยครับ หลายสิบท่านด้วยกัน
นะครับท่านที่จะ สะเดาะเคราะห์ เพิ่งได้มาใหม่ๆเลยครับอันเนี้ย เอามาใช้เลยใช่ไหมเนี่ยอาจารย์มหา นะครับในที่ปรึกษาท่านเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสาคร ก็ขอกราบนิมนต์นะครับพระเถรานุเถระทุกๆรูป นะครับเมื่อท่านเดินทางมาถึงแล้วพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสาคร พิพัฒนโสพลนะครับหลวงพ่อที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัด
อ่า และนี่ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะครับของสุขใจอินเตอร์นะครับสองร้อยสี่สิบดอกนะครับ
โคกนะครับ
อ่าฮอนสี่โหล
พร้อมทั้งคณะศิษยา
นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูทางด้านวัชรินทร์กันบ้างนะครับอ่าทางด้านวัชรินทร์กันบ้าง
ต้อนรับนะครับ
และนี่ก็คือเป็นจอของวัชรินทร์นะครับนะฮะจอของวัชรินทร์ภาพยนตร์อ่าระบบเสียงก็เป็นของเวอร์เทสนะครับเวอร์เทส อ่า เวอร์เทสอ่าส่วนลำโพงก็เป็นของเน็กซอนนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นลำโพง sub bass หรือว่าจะเป็น horn นะครับก็เป็นของเน็กซอนนะครับอ่าของเน็กซอน อ่า อ่า และนี่ก็คือจุดกำเนิดนะครับการสร้างกระแสกระแสไฟนะครับ <coughs> นี่คือเครื่องปั่นไฟของวัชรินทร์นะครับอ่า เครื่องปั่นไฟของวัชรินทร์ ใหญ่มากครับอ่าใหญ่มาก อ่า
ช่วงนี้ถือว่า
หนึ่งพันห้าร้อยกิโลวัตต์ครับอ่าหนึ่งพันห้าร้อยกิโลวัตต์
จากผอหลวงพ่อสำริดได้นะครับภายในวิหารหรือว่า
อ่า
อุโบสถหลังเก่า ก็ขอเชิญนะครับบอกไว้ว่าวันนี้เป็นวันประกวด
เขาคิดว่าเป็นเครื่องปั่นไฟเคลื่อนที่ที่ ใหญ่มากนะฮะ
สี่ลูก
สำหรับวันนี้
ลูกมันก็จะใหญ่กว่านี้หน่อย ที่วัดการทำบุญเพิ่มเสริมบุญใหม่
นี่ครับนะฮะ พี เอส นะประสงค์นะครับอ่า พี เอส ประสงค์ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลวัตต์นะครับ
ว่าหนึ่งบาทนั้นเท่ากับหนึ่งบุญ หนึ่งบาทนั้นเป็นความสะดวกในการแลกแบงค์ใหญ่ให้เป็นแบงค์ย่อย
อ่า และนี่ก็คือรูปลักษณ์การตั้งฮะการตั้งระบบเสียง
แลกแบงค์ร้อยให้เป็นแบงค์ยี่สิบในการที่จะได้สะดวก
นะครับไม่ว่าจะเป็นฮอร์นหรือว่าเสียงแหลมนะฮะ
ประกอบบุญประกอบกุศลในส่วนต่างๆนะครับไม่ว่า
ก็เรียกว่าตั้งกันด้วย ได้สวยงาม
จะเป็นเครื่องบูชาสักการะ กราบขอพรองค์หลวงพ่อสำริดหรือว่าจะเป็นการ
สวยงามมากครับสำหรับ จอวัชรินทร์ นะครับ
บูชาคุณบิดาและมารดาคุณพ่อคุณแม่นะครับตกแต่ง สร้างโบสถ์เงินบัวทอง นะครับบ่งบอกถึงว่าเรานั้นได้บูชาพระในบ้าน เราได้ไหว้พระองค์แรกกันก่อนแล้ว เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าก่อนที่เราท่านทั้งหลาย จะเข้าไปกราบขอพรพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์ใดองค์หนึ่งก็ตาม เราต้องไหว้พระในบ้าน ไหว้พระองค์แรกกันซะก่อนนั่นคือพ่อแม่ นะครับการบัวเงินบัวทองถือว่าเป็นของสูงรับมาแล้ว
อันนี้ก็คือบรรยากาศนะครับที่ของวัดนาโคกนะครับ
อย่านำไปวางไว้ในถาดอย่านำไปวางแอบแฝงไว้ช่องบันได
อ่าซึ่งเป็นงานประจำปีนะครับปิดทองหลวงพ่อสำริด
ขอสักคนละแบงค์แต่งสักคนละใบจะมากจะน้อยจะร้อยจะยี่สิบ นะครับเรามาทำบุญให้พ่อให้แม่เขาบอกว่า พ่อแม่นั้น
และนี่ก็คือขุมพลังครับขุมพลัง power ของ
คือครูคนแรก เป็นหมอคนแรกของเราเป็นพระ
อ่าวัชรินทร์ภาพยนตร์ก็เป็น
ที่ใหญ่ที่สุด
อ่า power ของ World Trade
นะครับถือว่า เป็นพระองค์แรก
นะฮะ World Trade
ของเรานะครับ นะครับก็ขอกราบทุกคนนะครับพระเถรานุเถระ นะครับพระสังฆาธิการ พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ทุกรูปด้วยความเคารพ
อ่าก็ อ่า World Trade ก็ตั้ง power ด้วย
นะครับที่ได้เมตตาเดินทางมาถึง
อ่าด้วยความสวยงามนะครับอ่าสวยงามมากนะครับก็
นะครับจากวัดนาโคกแล้วนะครับขอกราบนิมนต์ทุกรูป
หลายสิบท่านด้วยกัน
นะครับด้วยความเคารพอย่างสูงนะครับ
นะครับหลายสิบท่านด้วยกัน อ่า
พระเดชพระคุณหลวงพ่อ นะครับ พระครู ปราภรณ์ที่พัฒนาโสพล
นะฮะ
หลวงพ่อที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสาคร
สำหรับ เอฟ ซีนะครับเอฟ ซี ไม่ว่าจะเป็น
ท่านก็จัด
เอฟซีแฟนๆหนังกลางแปลง
ห้องที่รับรองพร้อมทั้งน้ำปานะ
นะครับ อ่าทุกทุกท่านเลย
พระนามพระหลังที่ฐานองค์หลวงพ่อ
นะครับก็ วันนี้ก็เตรียมตัวรับแรงปะทะได้เลยครับนะสำหรับพลังเสียง
นะครับหลังที่ฐานองค์หลวงพ่อสำริด นะครับก็ขอ
ของ World Trade
กราบนิมนต์ทุกรูปนะครับ
นะฮะ อ่าลำโพงเบสสองร้อยสี่สิบดอกครับอ่า
ได้ ที่จะได้นั่งพักผ่อน
อ่า
นะครับฉันน้ำปานะ
ฮอนสี่โหลครับ
นะครับขณะจะมีคณะศิษยาสาธุกิจที่จะได้คอยอำนวยความสะดวกในส่วนของน้ำปานะ
เรียกว่าค่ำคืนวันนี้ก็ อ่าแฟนๆหรือว่า เอฟซี
นะครับถวายแด่
ภาพยนตร์กลางแปลงก็
ที่สงฆ์ทรงสมณศักดิ์พระเถรานุเถระนะครับ
อ่าหูอื้อกันเป็นแถวแล้วครับสำหรับค่ำคืนวันนี้
และท่านที่ ได้ ปิดทอง
ก็สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยว
กราบขอพรองค์หลวงพ่อสำริดแล้ว
องค์ชายสเตชันก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะ
นะครับยังจะเพิ่มเติมบุญเรียกว่าเป็นบุญใหญ่เป็นมหาบุญ
กดติดตามให้องค์ชายด้วยนะครับนะฮะ ก็ต้องขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับนะ
นั่นก็คือการถวายสังฆทาน
เราจะได้ทำคลิปกันต่อๆไปนะฮะ
นะครับตอนนี้ชุดสังฆทานก็อยู่ทางด้านหน้านี้
ให้แฟนๆ เอฟซี ได้ชมกันนะฮะสำหรับหนังกลางแปลงเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับนะก็ขอกราบสวัสดีครับ
ชุดสังฆทานนั้นไม่มีราคานะครับถือราคาใจ ของท่านนั้นเป็นที่ตั้งถือราคาแห่งความ